ถูกหักหลัง ถูกเอาเปรียบ ถูกโกง ทำบุญคนไม่ขึ้นค่ะ ใครเป็นอย่างนี้บ้างคะ ลองเช็คดูค่ะว่าในเบอร์โทรศัพท์ของคุณ เจ็ด ตัวสุดท้ายนะคะ ย้ำ เจ็ด ตัวสุดท้ายค่ะ มีชุดคู่เลข หนึ่งแปด หรือ แปดหนึ่ง หรือเปล่านะคะ ชุดคู่เลข หนึ่งแปด หรือ แปดหนึ่ง จะส่งผลให้ผู้ใช้นะคะ ถูกหักหลัง ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ทำบุญคนไม่ขึ้น ซึ่งถ้าใครมีชุดคู่เลขนี้นะคะ ต้องระวังค่ะ บางครั้งบางทีเราก็ระวังเป็นอย่างดีแล้วค่ะ แต่ด้วยพลังงานของชุดคู่เลข หนึ่งแปด หรือ แปดหนึ่ง ส่งผลให้ผู้ใช้นะคะ ถูกหักหลัง ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ทำบุญคนไม่ขึ้น แล้วแต่ค่ะว่าชุดคู่เลขนั้นจะประกบชุดคู่เลขอะไรนะคะ ถ้าชุดคู่เลข หนึ่งแปด หรือ แปดหนึ่ง ประกบกับชุดคู่เลขที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ส่งผลให้ถูกหักหลังถูกโกง ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานนะคะ แต่ถ้าประกบกับในเรื่องของความรักก็จะส่งผลให้ถูกหักหลังถูกโกง ถูกเอาเปรียบในเรื่องของความรักค่ะ ค่ะ ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะคะ ชุดคู่เลข หนึ่งแปด หรือ แปดหนึ่ง ควรหลีกเลี่ยงค่ะ ซึ่งตามปกติทั่วๆไปของคนเรานะคะ ก็อยากให้มีสิ่งดีๆในเรื่องของการงาน การเงิน และก็ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นชุดคู่เลขตระกูลเสน่ห์เปิดหน้าตามด้วยชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล อาจจะเป็นชุดคู่เลข สามเก้า หรือ เก้าสาม ซึ่งเป็นชุดคู่เลขโชคแห่งชัยชนะ อาจจะนำ สามเก้า หรือ เก้าสาม มาประกบชุดคู่เลขเกี่ยวกับการเงินนะคะ ทำให้มีโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล แต่ถ้านำชุดคู่เลข สามเก้า หรือ เก้าสาม มาประกบกับชุดคู่เลขในเรื่องของความรักก็ส่งผลดีในเรื่องของความรักค่ะ หรือไม่งั้นก็ในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ค่ะ ใครที่ในเบอร์มือถือนะคะ เจ็ด ตัวสุดท้ายมีชุดคู่เลข หนึ่งแปด หรือ แปดหนึ่ง ถ้ามีโอกาสนะคะ เปลี่ยนด่วนค่ะ เพราะชุดคู่เลขนี้จะส่งผลให้คุณถูกหักหลัง ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมชุดคู่เลข หนึ่งแปด หรือ แปดหนึ่ง บางคนก็เห็นใช้แล้วไม่เห็นถูกโกง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการใช้นะคะ บางคนใช้ชุดคู่เลขนี้มานานหลายสิบปี บางคนก็เพิ่งใช้ชุดคู่เลขนี้นะคะ พลังงานที่ไม่ดีก็จะถูกดึงดูดเข้ามาแตกต่างกันนะคะค่ะ ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะ เราขอแนะนำการใช้ศาสตร์แห่งตัวเลขมาเป็นตัวช่วยเสริม เพื่อให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานความรักและเรื่องของการเงิน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีเคล็ดลับวิธีการใช้ศาสตร์แห่งตัวเลขง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์มือถือค่ะ ด้วยการเขียนยันพลังตัวเลขนะคะ แล้วเคล็ดลับในการใช้ก็แค่อุทิศบุญนะคะ หลายคนได้นำเคล็ดลับการใช้ยันพลังตัวเลขไปใช้แล้วปรากฏว่าได้ผลดีในเรื่องของการงานการเงินความรัก บางคนก็มีสิ่งดีๆในเรื่องของโชคลาภค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราขอแนะนำยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามามเก้าห้า ซึ่งยันพลังตัวเลขสองชุดนี้ท่านอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์ท่านเป็นผู้คิดค้นและทำการเผยแพร่ค่ะหลายคนได้นำยันพลังตัวเลขสองชุดนี้มาใช้แล้วปรากฏว่าได้ผลดีมากๆค่ะค่ะด้วยการเขียนชุดเลข สี่สองแปดเก้า หรือ หกสามเก้าห้า ไว้ที่กระเป๋าสตางค์ไว้ที่โต๊ะทำงานที่เก๊ะเก็บเงินหรืออะไรก็ได้นะคะที่อยู่ใกล้ๆตัวเราค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะขอแนะนำกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราค่ะที่ลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า นะคะซึ่งอาจจะเป็นตัวอย่างสำหรับหลายท่านนะคะที่คิดว่าเอ๊ะเราจะเขียน สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ไว้ในกระเป๋าสตางค์ยังไงนะคะขออนุญาตแนะนำกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขรุ่นนี้นะคะใบนี้เป็นใบสีเขียวหนัง PU นะคะซึ่งหนัง PU ก็จะเห็นได้ชัดเจนมากกว่าหนังแท้นะคะลักษณะของการเขียน สี่สองแปดเก้า ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไม่ได้มีแค่ยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า ก็จะมียันพลังตัวเลข สิบหก ตัว ซึ่งจะเสริมในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่เมตตาบุญธรรมและนอกจากนั้นแล้วก็จะมีพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เพื่อเสริมในเรื่องของการงานและโชคลาภส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็จะลงยันคาถาซึ่งยันนี้เป็นยันล้านนาอยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีเด่นชัดในเรื่องของการงานโชคลาภและเสน่ห์เมตตาค่ะนอกจากนั้นแล้วกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราก็ไม่ได้มีความเป็นมงคลแค่ยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า นะคะตัวจับซิปค่ะเป็นจี้ดึงดูดเงินนะคะเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐและเครื่องหมาย Infinity สัญลักษณ์สากลดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดช่องใส่บัตรจำนวนแปดช่องเลขแปดเป็นเลขแห่งการเงินเป็นเลขแห่ง Infinity นะคะนอกจากนั้นแล้วโลโก้ของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราค่ะเราก็จัดเต็มความเป็นมงคลนะคะได้สัญลักษณ์สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งเครื่องรางดึงดูดเงินสากลสายคล้องถอดเก็บได้เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานพร้อมความมงคลในทุกจุดไม่ว่าจะเป็นหางซิปและจี้ดึงดูดเงินค่ะใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องศาสตร์แห่งตัวเลขลองเขียนยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ไว้ที่กระเป๋าสตางค์ดูก็ได้นะคะเหมือนกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราค่ะและอาจจะมีเคล็ดลับในการใช้ด้วยการอุทิศบุญนะคะซึ่งถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากได้ความสวยงามและพุทธคุณต่างๆเพิ่มเติมให้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราเป็นตัวช่วยได้ค่ะซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเรานะคะนอกจากจะลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า หกสามเก้าห้า เรายังลงยันพลังตัวเลขสิบหกตัวลงยันคาถาพุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นอกจากนั้นแล้วเรายังเพิ่มความเป็นมงคลในทุกจุดค่ะด้วยโลโก้ของเราสัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงินสากลเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐที่หางซิปและจี้ดึงดูดเงินนอกจากนั้นแล้วกระเป๋าสตางค์ของเรายังออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกันเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตากระเป๋าสตางค์ของเรามีทั้งใบสั้นใบยาวหนังวัวและหนัง PU มีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะสีดำสีน้ำเงินสีน้ำตาลสีเขียวสีแดงสีเทาและสีม่วงและนอกจากนั้นแล้วลูกค้าที่รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราไปทุกท่านเรายังมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภเป็นรูปแบบนำบัตรใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ให้ทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านจะรับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปด้วยวิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทางฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศค่ะลูกค้าจ่ายเฉพาะค่ากระเป๋าสตางค์อย่างเดียวนะคะ หลังจากที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปได้ประมาณ สาม เดือน แต่ปรากฏว่าการเงินยังไม่ดีขึ้น หรือการเงินดีขึ้นแล้ว แต่อยากจะได้เคล็ดลับในเรื่องของการเงิน ถ้ากลับมาหาเราได้นะคะ เรามีเคล็ดลับของศาสตร์ญี่ปุ่นที่เราไปศึกษามาส่งมอบให้เป็นคลิป ซึ่งเคล็ดลับนี้เราจะส่งมอบให้เฉพาะลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขเท่านั้นค่ะ ดังที่ท่านจะเห็นจากลูกค้ารีวิวผลตอบรับจากการใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข ซึ่งลูกค้าของเราก็ใจดีน่ารักมากๆเลยนะคะ รีวิวผลตอบรับให้เรามากจริงๆค่ะ ค่ะ สนใจเป็นเจ้าของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทักเรามาได้นะคะ เรามีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงหลักพัน ทักเรามาได้ค่ะที่ LINE ไอ ดี rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ